ผมกำลังสร้าง เด็กรุ่นใหม่ ที่เป็น รุ่นใหม่ของเครือ CP เนี่ย ผมตั้งชื่อเป็นเถ้าแก่ ผมพูดคำแรกกับพวกเด็กๆเนี่ย พวกคุณเนี่ยเป็นลูกงัวไม่กลัวเสือ
ค่ะ สวัสดีนะคะณธิดา รัตนาวุฒิจาก marketingoops.com ค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะกับท่านประธานธนินท์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสจากเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะ วันนี้เนี่ยท่านประธานจะมาช่วยให้แง่มุมความคิดกับสำหรับนักศึกษา หรือว่าเด็กรุ่นใหม่นะคะ ว่าจะก้าวออกไปดำเนินชีวิตข้างนอก หรือว่ามีธุรกิจหรือทำงานยังไง และที่สำคัญเนี่ยจะเป็นผู้นำแห่งอนาคตยังไงได้บ้างนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอรบกวนถามท่านนิดนึงนะคะ ท่านประธานว่ามุมมองของท่านประธานเนี่ยสำหรับนักการศึกษาในทุกวันนี้ค่ะ ที่มีอยู่ในปัจจุบันหรือที่ผ่านมาเนี่ยเพียงพอสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่จะก้าวออกไปทำธุรกิจแล้วหรือยังคะ
คือความจริงมัน เกินไปแล้วพอกันไป
ค่ะ
เด็กที่จะก้าวออกไปเนี่ย <coughs> ต้องเรียนเรื่องจริง
อืม
ไม่ใช่เรียนเฉพาะหนังสือต้องไปสัมผัสของจริง นะฮะ ที่ยุคใหม่เนี่ยต้องสอนกันแบบใหม่แล้วคือเรียนรู้เนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์เรียนรู้ แต่เรียนรู้แล้วเวลาไปทำเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันแล้ว
อืม
คืออาจารย์คนเดียวกันเนี่ย จะเป็นกี่หมื่นคนหรือกี่ร้อยคนหรือร้อยคนกี่สิบคนเนี่ย พอออกมาเนี่ยมันก็ต้องมีคนที่หนึ่งไปถึงที่หล่อ
ค่ะ
นี่แน่นอนนี่คือความรู้ทั่วไป
ค่ะ
แต่ยุคสมัยเนี่ยความรู้ทั่วไปเนี่ยมาจากเพื่อนฝูงมาจาก Google มาจาก ข่าวมาจากอะไรต่ออะไรเนี่ยข้อมูลความรู้เนี่ยเยอะแยะ อันไหนไม่เข้าใจ ก็ไปถาม Google ก็ได้ ยุคใหม่นี่นะแล้วถามเพื่อนฝูง นะบางทีผมยังต้องถามหลานเลยนะ หลาน มีอะไรใหม่ๆเล่าให้ปู่ฟังสิ ท่านเราความรู้เนี่ยมันไม่ใช่มาจากโรงเรียนอย่างเดียวแล้วโรงเรียนก็ไม่ใช่เรียนอย่างเดียวความรู้ที่ได้รู้จริงเนี่ยคือต้องทำรู้ไปเผินๆแล้วทุกคนก็รู้ได้ แต่รู้แล้วไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแล้วไปปฏิบัติเนี่ยแล้วได้สำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ยนั่นแหละคือรู้จริง นะครับ แต่นั้นก็ยุคสมัยนี้ ผมว่า ความรู้ของเด็กเนี่ยมันเยอะแล้วแหละ อยู่ที่ใครสนใจคนไม่สนใจ นะครับ แล้ววิธีที่จะให้เด็กสนใจเนี่ยเรียนอย่างเดียวไม่ได้ ในประสบการณ์ผม ต้องไปทำ นะพอไปสัมผัสไปทำแล้ว นะอาจจะไม่เข้าสเปคเขาก็ได้เขาก็รีบเปลี่ยน
อืม
นะฮะแต่ถ้าเรียนไปอย่างนั้นมันก็
ค่ะ
รู้กันทั่วไป อย่างยุคนี้เนี่ย ถ้าผมสัมผัสนะคนที่สำเร็จเนี่ย คือมีโอกาสทำมีโอกาสแสดงความคิดเห็น นะครับ ทั้งการสร้างรุ่นใหม่เนี่ย ผม ใช้วิธีที่ว่า ให้เขาทำให้เขาไปลงถูกลงผิด
อืม
ให้เขามีอำนาจ ใช้ความคิดเห็นของเขา ไปปฏิบัติแต่ต้องมีเป้าหมาย
ค่ะ
อย่างเรื่องอื่นผมไม่เข้าใจนะถ้าเรื่องสร้างคนในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ในธุรกิจเนี่ย ผมว่าวิธีที่ดีที่สุดคือทำนะ
ค่ะ
ทำไปเรียนไปอย่างเช่นว่า ยุคก่อนอ้าวเข้ามาถึงมาอบรม6 เดือน ปีหนึ่ง
อืม
นะ ไม่ใช่ละ ถ้าเขาจบมาวิทยาลัยเลยนะมาถึงผม ไม่ต้องพูดหลักใหญ่ๆพอแล้วก็ไปทำ นะ หรือเนี่ยพอผมไปสัมผัสกับคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าผมไม่รู้แล้วผมก็ไปดูงาน ไม่รู้งานเรื่องนี้เลยไม่เราก็ไปดูก็เป็นอย่างนั้น ดูไปก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากมาถึงบริษัท จัดไปถ้าเรามีโรงงานก็พาไปทัวร์โรงงานแล้วถามเด็กว่า แล้วคุณได้อะไร ทันสมัยดีแต่ จริงๆเขาก็ รู้เผินๆอย่างนั้นนะ เหมือนกับคุณ ไม่ได้เรียนภาษาจีน แล้วหนังสือจีนสวยหรือไม่สวยคนนี้เขียน
อืม
สวยไม่สวยเนี่ย
ค่ะ
ให้คุณไปดูคุณก็ไม่รู้ ว่าคนนี้เขียนสวยหรือไม่สวยแต่ถ้าคุณเรียนแล้ว คุณไปดูก็รู้แล้ว นะ ทุกอย่างต้องไป สัมผัส เราจะรู้จริง แล้วพอรู้จริงจะสนุก หรือไม่ต้องไปเสียเวลาถ้าอันนี้เข้ามา สัมผัสแล้วไม่ใช่ ไม่ถูกสเปคเราเราไม่ใช่คนอย่างนี้ ก็เปลี่ยนงานได้
อืม
นะครับ
แล้วท่านประธานมองยังไงคะกับเด็กรุ่นใหม่ที่จบมาแล้วเนี่ยเห็นสตาร์ทอัพเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่บางคนอาจจะจบมาแป๊บนึงเป็น
ครับ
CEO เลยใช่ไหมคะหรือว่าลงทุนทำนั่นทำนี่ แล้วก็ก้าวกระโดดมองว่าเป็นการก้าวกระโดดที่รวดเร็วไปไหมหรือเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ควรกระทำคะ
ผมว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าผมมองเนี่ย กับยุคใหม่เนี่ยก็เหมาะกับเด็กรุ่นใหม่ เพราะการเปลี่ยนแปลง จะมีเต็มด้วยโอกาสมหาศาล แต่ถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เด็กรุ่นใหม่จะไม่มีโอกาส
อืม
นะครับ คือถ้าแบบเก่าๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็ เก้าอี้ตัวนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง
อืม
ก็นั่งไปทำไป นะฮะ พอโลกใหม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย เปลี่ยนแปลงยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่ ที่จะเข้าไป ทำธุรกิจและธุรกิจต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่แบบ บริษัทเดิมๆที่ใหญ่มีขอบมีเขต มีขั้นตอนมีอะไร ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ละ ผมกำลังสร้าง เด็กรุ่นใหม่ที่เป็น รุ่นใหม่ของเครือ CP เนี่ยคือผมไม่ตั้งชื่อเป็นพนักงานผมตั้งชื่อเป็นเถ้าแก่
ค่ะ
เถ้าแก่น้อยเข้ามาเจาะมาใหม่มันก็เถ้าแก่น้อยเลยนะ
ค่ะ
เอาของจริงไปทำเลย นะฮะแล้วให้อำนาจพวกคุณผมพูดคำแรกกับพวกเด็กๆเนี่ย พวกคุณเนี่ยเป็นลูกงัวไม่กลัวเสือ คุณคิด ทำถูกทำผิด ไม่เป็นไร ลองถูกลองผิดไม่เป็นไร แต่อย่าผิดซ้ำ นะต้องอนุโลมให้เด็กเนี่ย ไปลงทำ ไม่ทำไม่รู้นะฮะ เพราะผิดแล้วเขารู้ นะครับฉะนั้นจะสนุก เด็กจะมีอำนาจแต่เรามีเป้าให้เด็กว่าเอาตรงเนี้ยบริษัทเนี่ย หรือร้านเนี่ยขาดทุนอยู่ พวกคุณไปปฏิบัติหรือไม่ต้องไปข้ามอบรมผมว่าอบรมมาเรียนมานานแล้วล่ะ เรียนถึงอายุ21แล้ว ผมว่าต่อไปจบมหาวิทยาลัย18ก็พอไม่ต้องถึง เรียนถึง22 21เนี่ย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไปทำดีกว่า แทนผมรับเข้ามาเนี่ย เด็กใหม่นี่โอ้ต้องอบรมกี่เดือนทำไมนั่น คืออบรมไปเรียนทำไป แล้วมันจะ ระหว่างทำไปจะรู้จริง แล้วพวกคุณที่อบรมคุณก็ไม่รู้จริงเหมือนกันคุณจะเอาอะไรไป นะอบรมเขา แล้วโลกมันกำลังเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตำราเก่ามันไม่ใช่แล้ว ไม่เหมาะกับยุคนี้แล้ว เหมือนแจ็คมาเนี่ยเขาไปพูด ที่ฝรั่งเศสเขาบอกว่าที่เขาเรียนมาเนี่ยนะ ใช้ได้อย่างเดียวเท่านั้น คือภาษาอังกฤษ เพราะเขาเรียนครูภาษาอังกฤษเรียนจบมหาวิทยาลัย แต่งานที่เขาทำวันนี้ กับที่เขาเรียนมา จบมหาวิทยาลัยมันคนละเรื่องเลย งานที่เขาทำมาอาลีบาบาเนี่ยไม่มีในตำราในโลก ก็ต้องทำไปแก้ไป ผิดก็แก้แล้วก็คนเขียนซอฟต์แวร์ก็เหมือนกัน ไม่ใช่นั่งอยู่บนหอคอยเขียน นะ ก็ทำไปเขียนไป เนี่ยแจ็คหม่าเขาก็ เขียนไม่เป็นหรอกเขาไม่ได้เรียนมาแต่ทีมงานเขากับตัวเขาเองต้องเข้าใจ
แล้วอย่างของคุณพ่อคุณแม่ป๊าป๊าหม่าม้าอย่างเงี้ยเขาควรจะสนับสนุนลูกเขายังไงอะคะ
ต้อง ปล่อยเขาอิสระนะ เด็กยุคนี้เนี่ย ไปบังคับเขาไม่ได้ นะ แต่แล้ววิธีที่ดีที่สุดคือให้เขาไปลองถูกลองผิด ต้องสนับสนุน อย่างผมมีหลาน8 คนแต่มันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ คนหนึ่งนี่ ตั้งแต่เด็กก็คิดมากแหละ
อืม
17เขาก็เป็นเถ้าแก่แล้ว
อืม
อายุ17นะเขาฟอร์มทีมทำเงินแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับ แล้วเรียนมหาวิทยาลัยปีที่2จบ เขาไม่เรียนต่อละปีที่3เขาลาออกจากโรงเรียนเลย ทำเป็นธุรกิจไปแล้ว นะครับ แต่หลานบางคนนี่ไม่เอาไหนเลยนะเขาเรียนเก่ง เขามีความคิดของเขาเราไปบังคับเขาไม่ได้ ก็ปล่อยตามเรื่องไปก่อน นะ แต่ละคนในยุคนี้ต้องไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะนิสัยเอ่ยความสามารถเอ่ย มันไม่เหมือนกัน นั้นเราไปเอาหลักสุดเดียวกันเนี่ย มันไม่ได้
ค่ะ จริงด้วยเห็นท่านประธานพูดถึงหลานอยากทราบเหมือนกันว่าท่านประธานเนี่ยมีมุมในการเลี้ยงดูลูกๆของท่านประธานยังไงคะให้เติบโตมาเป็นเจ้าสัวยังทำงานหนักเหมือนท่านประธาน แล้วก็ไม่ได้มีการใช้ชีวิตเหมือนกับคนรวยแต่ต้องเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่ต้นแทบจะทุกคนเลยอะค่ะ
ครับ ครับ ก็อย่างนี้ต้อง พูดให้เขาตั้งแต่เด็กอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือเด็กเขาเห็นเราทำงาน นะฮะ เป็นตัวอย่างของเขา นี่ก็สำคัญ แล้วก็เรื่องสำคัญกว่านี้อีก เวลาจะสอบเนี่ย โอ้ทุกคนต้องเรียนถึงดึกดึกดื่นดื่น
อืม
ผมว่าแทรกไปเข้าไปทุกครั้ง รู้ไหมว่าถ้าเวลาจบออกมาแล้วเนี่ย ถ้าคุณจะเป็นพนักงานธรรมดา คุณก็ไม่ต้องไม่เหนื่อยเหมือนที่สอบแหละ
ค่ะ
นะทำงานเช้า8 โมง 5 โมงเย็นกลับบ้าน แต่ถ้าคุณจะเป็นผู้นำ หรือคุณจะทำอะไรที่เหนือกว่าคนอื่นเนี่ย คุณเหมือนกับต้องสอบทุกวันเลยนะ
อืม
วันนี้คุณเวลาจะสอบถึงจะมาขยัน แต่เวลาคุณทำธุรกิจเองเนี่ย นะ คุณต้องบังคับตัวเอง ให้เหมือนกับว่าต้องเตรียมพร้อมสอบทุกวัน คนไหนทำไม่ได้คนนั้นก็เป็นพนักงานธรรมดา คนไหน ทำได้บังคับตัวเองว่าเตรียมพร้อมไปสอบทุกวันอย่างเงี้ยเหมือนกับวันนี้คุณกำลังเตรียมพร้อมไปสอบเนี่ย เพราะถูกบังคับเทอมหนึ่งยังไงต้องสอบ คุณก็กระตือรือร้นขยันดูหนังสืออะไร แต่ออกมาทำงานเนี่ยไม่มีใครบังคับนะ เหมือนบอกว่าเหมือนป๋าเนี่ยไม่มีใครบังคับ แต่เราต้องบังคับตัวเราเองต้องขยันเหมือนจะเตรียมพร้อมไปสอบทุกวันทำได้ไหม
อืม
ถ้าไม่ได้ คุณก็ เลือกเป็นพนักงานไปทำงานก็เป็นธรรมดา
ค่ะ
สบายสบาย แต่ถ้าคิดว่าจะให้มีผลงาน นะและทำแล้วได้ดีกว่าคนอื่นเนี่ยคุณต้องขยันกว่าคนอื่น คุณต้องลำบากกว่าคนอื่น สำคัญที่สุดคุณต้อง control ตัวเองได้ไหมเพราะไม่มีใคร control คุณ
ค่ะ
ตอนที่เรียนก็มี การสอบใช่ไหม ทำให้คุณต้องขยัน แต่เวลาทำงานเนี่ยไม่มีใครมาสอบคุณ แล้วถ้าคุณเป็นเถ้าแก่เป็นเจ้าของอ่ะยิ่งไม่มีใคร มาบังคับคุณ คุณต้องบังคับตัวเองให้ได้
อืม
คือต้องสอนให้เขาขยัน
ค่ะ
คือยังไงเก่งยังไงก็ตามครับ นะ
ความขยัน
ความขยันไม่ว่ารุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า รุ่นนี้ เราคิดไม่ถึงนะผมคิดไม่ถึงนะ โดยเฉพาะเมืองจีนนะเมืองไทยเรายังไม่เมืองจีนมีลูกคนเดียวนั่นนะมีปู่ย่าตายายอะไรนี่พ่อแม่เนี่ยดูแลอย่างดี แต่พอ มาทำงานเนี่ยโอ้ทุ่มเท
อืม
ทำไมรู้ไหม
ค่ะ
เพราะให้เขาคิดเองทำเอง เราอย่าไป บังคับเด็กรุ่นใหม่นี่อย่าไปคำบังคับเขา นอกจากคนที่ไม่เก่งไม่เอาไหนถ้าคนที่คนเก่งเนี่ยนะ ต้องให้อำนาจเขา ให้เขาไปลงถูกลงผิด นะให้เขาตัดสินใจ แล้วก็ให้เขามีโอกาส ตัดสินใจแล้วแก้เองไม่ต้องมาถามอนุมัติ ไอ้ขั้นตอนเป็นขั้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 นเนี่ย รุ่นใหม่ผมกำลังตัดพวกขั้นตอนนี้ออก
อืมค่ะ
เรียกว่าเถ้าแก่ คำว่าเถ้าแก่หมายความว่าคุณต้องรู้ทุกเรื่อง
อืม
คุณต้องรู้ตั้งแต่บัญชีการเงิน บริหารเงินสำคัญที่สุด คุณไม่ใช่ขายเป็นอย่างเดียวนะ
อืม
คุณต้องจัดซื้อเป็น คุณต้องเป็นบุคคลด้วย เพราะอะไรเพราะเราจ้างบุคคลไม่ได้หรอก แล้วทีมงานเราไม่คนเดียวเป็นสองคนเป็นสามคน นะ คือสร้างขึ้นมาถ้าคุณ บริหารคนไม่เป็น นะ คุณจะบริหารคนเป็นต้องอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ใจต้องกว้าง
อืมค่ะ
ต้องรู้จักให้ ต้องให้ก่อนนะ รู้จักเสียสละ รู้จักเสียเปรียบ รู้จักอภัย คุณทำได้ไหม
อืม
ถ้าทำพวกเหล่านี้ขัดข้อใดข้อหนึ่งก็ไม่ได้ คุณต้องให้เขาก่อน นี่ศาสนาพุทธว่าให้ไปมากยิ่งมากก็กลับมายิ่งมาก
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทำได้ไหม <laughs> หนึ่งจิตใจต้องกว้าง สี่ข้อเนี่ยขัดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ คุณไปเอาเปรียบเขาแล้วใครจะมาครอบคุณ คุณเอาเครดิต ของเพื่อนฝูงมาว่าตัวเองหมดใครจะมา เข้าทีมงานนะคุณ เพราะบริษัท ยิ่งใหญ่ก็ต้องยิ่งมีทีมงานพร้อมมีคนเก่ง นะแล้วถ้าไปเอาเปรียบคนเก่ง นะ ไม่เสียสละ นะ ใจไม่กว้างไม่รู้จักให้ ไม่รู้จักอภัย ผู้เป็นผู้เก่งยังไงถ้าไม่เป็นผู้นำก็ไม่เก่ง ก็
อืม
ทำงาน มีขอบเขต
ค่ะ
แต่ผมสรุปนะคนรุ่นใหม่เนี่ยเต็มด้วยโอกาสกับเต็มด้วยโอกาส
ค่ะ
เพราะมันการเปลี่ยนแปลงแล้วนะมันจะ พอเปลี่ยนเกิดเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะเกิดมีโอกาสเกิดขึ้น
ค่ะ
อย่างโควิด -19 เนี่ย เอาละ หลังจากนี้ ไปเนี่ย วันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะ หลังจากจบโควิด -19 เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงหนักกว่านี้อีก นะ
จะเปลี่ยนไปยังไงอะคะท่านประธาน
ผมว่าเปลี่ยนไปดีกว่าดีขึ้น
ดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมแต่
ค่ะ
วันเนี้ยเรา จะอยู่รอดได้ยังไง นะฮะ ทุกอย่างนะมีโอกาสมีโอกาสก็ตามมาด้วยวิกฤต
อืม
นี่คู่นี้เนี่ย มีขมก็มีหวาน มีทุกข์ก็มีความสุขนะมีทุกข์มันจะคู่กันนะมนุษย์เนี่ยแปลกมากทุกอย่างเนี่ยไปดูให้ดีๆเนี่ย นะมันจะคู่กัน ทั้งตอนที่วิกฤตเนี่ย เรารู้แล้วว่าจะโอกาสจะมาแล้ว แต่ต้องเตรียมพร้อมก่อนนะไม่ใช่ว่า รอให้วิกฤตแล้วก็มาเตรียม พอโอกาส มาแล้วเราต้องคิดว่าวิกฤตจะตามมา ในโลกนี้มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย แล้วต่อไปการเปลี่ยนแปลงยิ่งมายิ่งเร็ว สมัยก่อนเนี่ย นะเปลี่ยนแปลงช้าเรื่องโรคติดต่ออาจจะ พันปีเจออย่างเดียว แล้วก็100 ปี นะฮะแล้วต่อไปเนี่ย ไม่กี่ปี
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมนุษย์ไปมาหาสู่กัน สมัยก่อนอยู่คนละประเทศคนละ
อืมจริง
จะไป อยู่ในจังหวัดเดียวกันหรือในหมู่บ้านข้ามหมู่บ้านยังไปกันยากเลย
ค่ะ
ต้องเดินทางนานไกล นะ วันนี้ทั่วโลก ไปมาหาสู่กันว่าเล่น แล้วหลังจากโควิดแล้วนะ อะไรที่จะเกิดขึ้นไหมการท่องเที่ยวจะมากขึ้น
อืม
เป็นทวีคูณเลยนะเชื่อผม
ค่ะ
เพราะอะไร เพราะวันนี้ทำงานที่บ้าน ก็ได้ถ้านั้นไปเที่ยวไปทำงานไปที่ไหนก็ทำงานได้ ท่านรัฐบาลไทยเนี่ยต้องรู้เรื่องนี้แล้วต้องรีบออกกฎหมาย เพราะการเปลี่ยนแปลงตัวนี้จะใหญ่หลวงมาก ต้องรีบออกกฎหมายมารอรับการเปลี่ยนแปลงอันนี้ เข้าใจไหม แล้ววันนี้ยังเต็มด้วยโอกาสนะถ้าผมมองเนี่ย นี่วันนี้พวกเศรษฐีอะไรของ อึดอัดมาก เพราะเขาก่อนคิดว่าจะไปไหนก็ ไปเลย เงินก็มี เพื่อนฝูงก็เยอะ นะ พวกนี้อ้าวพวกนี้เราไปเที่ยวโตเกียวไป หรือพวกนี้จะไปทำงานติดต่อ โตเกียวไปละ เรือเป็นสาธารณะก็สะดวกหรือเรือเป็นส่วนตัวก็มี นะ แต่เที่ยวนี้นี่อย่างผมนี่นะตั้ง
ไปไม่ได้
เขาก่อนเรือหนึ่งอย่างน้อยก็ไปครั้งสองครั้งทั่วโลก แต่วันนี้ตั้ง 6-7 เดือนแล้วไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ค่ะ
เข้าใจไหม เหมือนกันตอนท่องเที่ยวเนี่ยพอถูกขังอยู่ใน บ้านพอเปิดปั๊บเห็นไหมท่องเที่ยว แออัดกันแน่นกันเลย นะครับ เหมือนกันนะ ธุรกิจก็จะเหมือนกัน พอหลังโควิดแล้วมันจะ เต็มด้วยโอกาส
อืมค่ะ
อย่างเช่นโอกาสอะไรเห็นชัดๆนะ
ค่ะ
ท่องเที่ยวจะมากขึ้น
ค่ะ
เพราะต่อไปเนี่ยทำงานที่ไหนก็ได้ ผมไปเที่ยวภูเก็ตก็ทำงานที่ภูเก็ตเหมือนกับผมทำงานที่บ้าน ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ ทำงานที่ญี่ปุ่นในโรงแรมผมก็ทำงานได้ นะ แล้วก็ยิงนกสองตัวได้ไปเห็น ไปรู้ไปเปิดวิสัยทัศน์เปิดทัศน์เปิด สายตาไปดู แล้วก็ยังทำงานได้อีก แล้วก็อยู่กับครอบครัวมากขึ้นอีก นะ หลังจากนี้ยังท่องเที่ยวผมเห็นชัด นะฮะ เปลี่ยนแปลงแน่นอนท่านท่องเที่ยวกันเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ตามมาด้วยอะไร ตามด้วยความปลอดภัย ไม่ใช่เที่ยวอย่างเดียวแล้วแล้วปลอดภัยด้วยนะ แล้วตามมาด้วยอะไรเรื่องอาหาร
อืม
นะ
ค่ะ
เรื่องสวนสนุก เรื่องโรงแรมก็ต้องมีหมอดูแลห้อง อาจจะต้องตั้งห้อง ICU หรือต่อไปภัตตาคาร นะฮะ ก็ต้อง ห้อง ในห้องภัตตาคารเนี่ยในห้องอาหารเนี่ย ต้อง ไม่มีเชื้อโรค ถ้าผมมองนะ
ค่ะ
ผมมองด้วยเต็มด้วยโอกาส หมอต่อไปเนี่ยหมอ ก็จะโรงพยาบาลก็จะมากขึ้น นะ ยังมีอีกหลายธุรกิจที่มันจะ ต้องการคนมากขึ้น
ค่ะ
อย่างส่งถึงบ้าน นะอย่างตอนที่วิกฤต โควิดเนี่ย เซเว่น ประกาศรับคน 20,000 เพื่ออะไรรู้ไหมไปส่งถึงบ้านฟรี
อืม
คือถ้าเห็นโอกาสเนี่ยอยู่ที่คนเห็นหรือไม่เห็น
ค่ะ
หรือภัตตาคาร คนต้องกินใช่ไหม คุณมีห้องครัวอยู่แล้วคุณมีกุ๊กอยู่แล้ว คุณมีพนักงานอยู่แล้ว ทำไมคุณไม่สร้างพนักงานคุณไปส่งล่ะ
อืม
เขามาที่ร้าน กับเราส่งไปถึงบ้าน
ค่ะ
เขาไม่กล้ามาเราก็ส่งไปสิ ใช่ไหม แล้วอย่างเช่นเมืองจีนเนี่ยเขาเปลี่ยนเร็ว นะภัตตาคารเขาเนี่ยโอ้มีที่จอดรถ นะ ที่ดี เขาขายเปลี่ยนเป็นส่วนหนึ่งเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตไป
อืม
อ้าวคุณไม่มากินใช่ไหม ผมมีผักผลไม้ นะ เนื้ออะไร นะ อันนี้รัฐบาลไม่ได้ห้ามปิดนะ ภัตตาคารปิดอะแต่ไอ้ ร้าน ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะเห็นไหมไม่ได้ปิดเซเว่นก็ไม่ได้ปิด
ท่านประธานบอกว่าสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่ควรที่จะต้องมีเนี่ยตุ๊กก็มองว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีมันจะ ขยับขับเคลื่อนไปเรื่อยๆความขยันใช่ไหมคะความใจกว้าง
ครับ
ความให้อภัยการให้อภัย นะคะ
แล้วก็ ให้เสียสละ
เสียสละ
ยอมเสียเปรียบ
ค่ะ แสดงว่าสิ่งนี้เนี่ยควรจะมีติดตัวเราไม่ว่ายุคสมัยไหนหรือเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปยังไง
ใช่ ครับ
ผู้นำที่ดีควรจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนถูกไหมคะ
ครับ เด็กตัวหนึ่งต้องรู้จักใช้เทคโนโลยีที่ใหม่ๆเราอาจจะไม่ใช่เป็นผู้ผลิต
ค่ะ
แต่เราต้องเป็นผู้ใช้ คือในโลกนี้เนี่ย ใครผลิตเทคโนโลยีใหม่ๆรู้ไหมใน มนุษย์
อืมค่ะ
แล้วผลิตแล้วใครใช้รู้ไหม เนี่ยคนใช้คือส่วนใหญ่ คนค้นคว้าผลิตอาจจะ 1% แต่คนใช้ที่
อืม
99% แล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยใครรู้จักใช้ เทคโนโลยีใหม่ๆมาประกอบกับธุรกิจ นะคนนั้นก็จะชนะ คือเจ้าสัวต่อไปเก้าอี้ตัวนี้จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนเร็วด้วยนะ ถ้าหากว่า บริษัทยิ่งใหญ่ถ้าเปลี่ยนไม่ทันนะล้มละลายนะ
อืม
นี่แน่นอนเลยอันนี้ไม่ใช่พูดเล่นถ้า CP ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไม่ก้าวไม่ทันนะล้ม ทำไมรู้ไหมถ้าเซเว่นไม่ส่องถึงบ้านนะ เซเว่นต่อไปปิด
อืม
เพราะคนช่วยส่องให้ แล้วหน้าร้านเซเว่นก็ต้องเปลี่ยนอีกเหมือนกัน
ค่ะ
พนักงานก็ต้องเปลี่ยน นะฮะ ไม่ใช่มัวแต่มาพนักงานธรรมดามาขายของถูกๆแล้วจะต่อไปเป็นคลินิก ขายเครื่องสำอาง ขายยา ต่อไปโลกเนี่ยเภสัชกรนี่ ไม่ต้องมาล้านหนึ่งต้องมีคนหนึ่ง เภสัชกรคนหนึ่งเนี่ยดูแลร้อยแห่งก็ได้ ใช้ video conference คนจะมาซื้อยาก็เปิดคุยกันต่อหน้ากันเลย
อืม
เข้าใจไหมเซ็นรับรองในอิเล็กทรอนิกส์ใน โลกมันต้องเปลี่ยนกฎหมายก็ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
นะฮะ ถ้าผมมองนะ ถ้าเราตามให้ทันนะ เรียนรู้ให้ทันเนี่ยเต็มด้วยโอกาสของคนรุ่นใหม่
ค่ะ
แล้วคนรุ่นเก่าก็ถอยไป คนรุ่นเก่าถ้าไม่เปลี่ยนนะ ก็ล้มละลายไป นะฮะ ตัวเก้าอี้เศรษฐีก็เปลี่ยนกัน แล้วเปลี่ยนกันบ่อยด้วยแล้วเร็วด้วยนะบอกให้รู้
ค่ะ
แล้วก็จะเยอะมากขึ้น เถ้าแก่จะเต็มบ้านเต็มเมือง ที่ว่าทำเป็นสตาร์ทอัพอะไรไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกนะ ยิ่งมาจะยิ่งมากขึ้น นะฮะ แล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะข้อมูลอะไรต่ออะไร มหาศาล ไม่ต้องเรียนจากโรงเรียนหรอก นะครับ จากในสังคมก็เยอะแยะเลย